สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวขนมไทยคุณแม่เล็กนะคะ หรือว่าที่นี่ food travel dot ที วี ค่ะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาทำขนมเทียนนะคะ แต่จะทำเป็นไส้หวานนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมนะคะ ตอนนี้ก็ไปดูส่วนผสมกันได้เลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างค่ะ และนี่นะคะก็คือส่วนผสมนะคะ อย่างแรกเราจะมีใบตองนะคะ สองขนาดนะคะ เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมได้ดูว่าอย่างแรกนะคะ เป็นขนาด ห้า นิ้วนะคะ และแผ่นใหญ่นะคะ อยู่ที่ขนาด แปด นิ้วนั่นเองนะคะ ตัดให้เป็นวงกลมแบบนี้นะคะ แล้วก็เตรียมไว้ ต่อมาจะเป็นแป้งข้าวเหนียวนะคะ กะทิ น้ำตาลปี๊บค่ะ ส่วนนี้จะเป็นส่วนของตัวแป้งนะคะ มาดูที่ตัวไส้ขนมกันบ้างนะคะ จะมีมะพร้าวทึนทึกขูดขาวค่ะ น้ำเปล่า และน้ำตาลปี๊บค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะ เราจะเตรียมในส่วนของการกวนตัวไส้ก่อนนั่นเองนะคะ วันนี้เราใช้มะพร้าวทึนทึกขูดขาวแบบนี้นะคะ ใส่ลงไปในกระทะทองเหลืองนะคะ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บค่ะ และน้ำเปล่านะคะ จากนี้นะคะก็กวนไปเรื่อยๆนะคะ ด้วยไฟอ่อนนะคะ เพราะว่าเราไม่อยากให้มะพร้าวของเราเนี่ยไหม้ซะก่อนนะคะ อาจจะต้องใช้เวลาในการกวนสักเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะกวนไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ระหว่างนี้คุณผู้ชมก็อดใจรอสักครู่นึงค่ะ หลังจากที่เรากวนตัวไส้นะคะ ประมาณ สิบ นาทีนะคะ ตอนนี้ตัวไส้ก็เริ่มแห้งดีแล้วนะคะ สังเกตได้ว่าไม่มีน้ำเลยนะคะ อ่า เหนียวประมาณนี้นะคะ ก็ใช้ได้แล้วนะคะ ปิดแก๊สนะคะ จากนี้ก็พักไว้ให้เย็นนะคะ ก่อนที่จะนำมาปั้นค่ะ จากนี้เราก็ไปเริ่มในการผสมตัวแป้งกันเลยค่ะ ระหว่างที่เรารอนะคะ ให้ตัวไส้ขนมเย็นนะคะ เราก็มาเตรียมในส่วนของตัวแป้งกันนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ ลงในชามผสม ตามด้วยกะทิค่ะ ใส่แค่ครึ่งเดียวก่อนนะคะ ทีนี้ก็ใช้มือนะคะ บี้ให้น้ำตาลปี๊บละลายนะคะ สำหรับขนมไทยนะคะ มีวิธีการทำนะคะ ค่อนข้างปราณีตเลยนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีหลายขั้นตอนด้วยนะคะ ถ้าคุณผู้ชมทำเนี่ย หาผู้ช่วยมาทำด้วยนะคะ ก็จะสะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็จะทำให้เร็วมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ส่วนมากขนมไทยที่นิยมทำในสมัยก่อนเนี่ย เวลาทำกันทีนึงนี่ต้องเกณฑ์ลูกเกณฑ์หลานมาช่วยกันทั้งบ้านทีเดียวเลยนะคะ ถือว่าเป็นกิจกรรมครอบครัวอีกอย่างหนึ่งเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะต้องบี้ให้น้ำตาลปี๊บละลายจนหมดเลยนะคะ ก่อนที่จะเริ่มผสมในส่วนของตัวแป้งค่ะ ตอนนี้นะคะ น้ำตาลปี๊บก็ละลายเกือบหมดแล้วนะคะ เหลือแค่เม็ดเล็กๆเท่านั้นเลยนะคะ ตอนนี้ก็เติมแป้งข้าวเหนียวลงไปได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็ผสมนะคะให้เข้ากัน ค่อยๆผสมนะคะ จนดูว่าแป้งเนี่ยเหนียวพอที่เราจะปั้นได้นะคะ ตอนนี้นะคะ เล็กก็นวดแป้งนะคะ จนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ กับน้ำกะทิส่วนที่เหลือสักครู่นี้นะคะ จากนี้ก็พักไว้ก่อนค่ะ สำหรับใบตองนะคะ ก่อนที่จะนำมาใช้ทุกครั้งนะคะ จะต้องนำไปตากแดดให้อ่อนตัวดีซะก่อนนะคะ หรือว่านำไปลนไฟก็ได้นะคะ เดี๋ยวเล็กจะทำให้คุณผู้ชมได้ดูด้วยนะคะ ว่าทำยังไงใบตองถึงจะไม่แตกนะคะ เปิดแก๊สนะคะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ จากนั้นก็ใช้ที่คีบนะคะ คีบใบตองขึ้นมาแล้วก็นำมาลนไฟแบบนี้ค่ะ ใช้เวลาไม่นานนะคะ ทำแบบนี้ทั้งสองด้านนะคะ ทำแบบนี้ใบตองจะได้นิ่มพอที่เรานำไปห่อแล้วใบตองจะได้ไม่แตกด้วยนะคะ แต่ถ้าที่บ้านคุณผู้ชมแดดจัดๆนี่ก็สามารถนำไปตากแดดได้เช่นเดียวกันค่ะ โอเค จับดูนะคะ สังเกตได้เลยว่าใบตองเนี่ยนิ่มพอที่เราจะนำไปห่อได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเล็กจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนใบตองที่เราเตรียมไว้เนี่ยหมดเลยค่ะ หลังจากที่เราเตรียมในส่วนของใบตองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ไส้ขนมของเรานะคะ เย็นตัวดีแล้ว เดี๋ยวเราจะตักขึ้นมาปั้นนะคะ ตัวของไส้นะคะ เราจะปั้นให้ได้ขนาดนะคะ เป็นก้อนกลมประมาณความกว้างนะคะ อยู่ที่ หนึ่งนิ้วนะคะ คือไม่ใหญ่เกินไปนะคะ ทีนี้ก็ตัวแป้ง จะต้องปั้นให้ใหญ่กว่าตัวไส้นะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวหุ้มไม่มิดนะคะ ปั้นเป็นก้อนกลมก่อนนะคะ จากนั้นก็ บี้นะคะ แผ่นะคะ ให้แป้งเนี่ยเป็นแผ่นแบนๆนะคะ พอที่จะหุ้มไส้ได้ เสร็จแล้วก็นำไส้นะคะ มาวางและก็ หุ้มนะคะ ให้มิดเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ปั้นให้เป็นก้อนกลมนะคะ ตอนนี้เราก็หุ้มไส้จนมิดแล้วนะคะ ทีนี้ก็มาเตรียมใบตอง ใบตองเขาจะมีสองด้านนะคะ ด้านที่เป็นนวลก็คือด้านสีเขียวอ่อนนะคะ และด้านที่เป็นสีเขียวเข้มแบบนี้ เอาด้านสีเขียวเข้มไว้ด้านนอกนะคะ และก็ วางใบตองแผ่นเล็กนะคะ วางลงไปง่ายๆก็คือให้ด้านสีเขียวอ่อนชนกันนั่นเองนะคะ หรือด้านนวลตองอะค่ะ ให้ชนกัน วางตรงกลางแบบนี้นะคะ และเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งก็คือลายของใบตองนะคะ ให้สลับกันนะคะ ด้านนี้ใบตองมาแบบนี้ พอวางใบเล็กลงไปนะคะ จะต้องอยู่อีกด้านหนึ่งค่ะ เวลาที่เรานำใบตองมาห่อจะได้ไม่แตกนะคะ เสร็จแล้วก็ จับนะคะ ให้เป็นกลวยแบบนี้ค่ะ และวางตัวขนมลงไปในกลวยนะคะ พับใบตองนะคะ เก็บริมทั้งหมดนะคะ สามด้านเสร็จแล้วจะเหลือปลายอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็พับเก็บเข้ามานะคะ แบบนี้ เราก็จะได้ขนมเทียนหนึ่งชิ้นแล้วค่ะ นี่ก็พักไว้นะคะ แบบนี้เดี๋ยวเราจะทำแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆจนหมดเลยค่ะ หลังจากที่เราห่อขนมเสร็จแล้วนะคะ คุณผู้ชมก็เตรียมซึ้งนึ่งนะคะ แล้วตั้งน้ำให้เดือดค่ะ จากนี้นะคะเราก็จะนำขนมเทียนของเราลงนึ่งนะคะ ใช้เวลาในการนึ่งนะคะ นานประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ นึ่งด้วยไฟแรงนะคะ เดี๋ยวพอครบ สามสิบ นาที เดี๋ยวเรากลับมาดูหน้าตาของขนมเทียนของเราอีกครั้งนึงค่ะ หลังจากผ่านไป สามสิบ นาทีนะคะ ตอนนี้ขนมเทียนของเรานะคะ ก็สุกดีแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูหน้าตากันเลยค่ะ ใบตองนะคะ เขาก็จะสีเขียวอ่อนลงด้วยนะคะ ทีนี้เนี่ยขนมเทียนนะคะ เวลานึ่งสุกใหม่ๆเนี่ย แป้งข้างในยังไม่เซ็ตตัวดีนะคะ เวลาที่จะเสิร์ฟคุณผู้ชมจะต้องพักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงก่อนที่จะนำเสิร์ฟค่ะ เดี๋ยวเราจะพักไว้บนตะแกรงก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้เย็นตัวได้เร็วขึ้น สำหรับอัตราส่วนนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามชมได้นะคะ ในเว็บไซต์ของเราที่ foodtravel dot ที วี นะคะ กับเมนูของวันนี้นั่นก็คือขนมเทียนไส้หวานนั่นเองค่ะ สามารถติดตามสูตรอื่นๆเพิ่มเติมได้ด้วยนะคะ วันนี้ก็หมดเวลาแล้วลาไปก่อนกับคนจะเดี๋ยวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel dot ที วี ค่ะ